นี้นะครับ ท่านแรกครับ พลตำรวจเอกชินภัทรสารสินรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบงานด้านกฎหมายครับ
ยาเสพติด
และดูแลเรื่องยาเสพ
คุณหมอไม่ได้มาครับ
คุณหมอปานคุณหมอสุขสันต์หมอวัน คุณวันไม่ได้มานะครับ
ครับ
ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านรองผู้ว่า ครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้ทาง ผมและทางคณะท่านรองผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ทางท่านผู้บัญชาการนครบาลและทีมงานนะครับมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับนะครับคณะผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ได้ให้เกียรติมาร่วมประชุม หารือบูรณาการความร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานครและ สำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้นะครับซึ่ง จริงๆก็เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับซึ่งได้สั่งการมาให้ ผมไปหารือนะครับขอความร่วมมือในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเอเปคนะครับซึ่งแล้วก็ทางท่านนายกเองก็มีความห่วงใยเรื่องยาเสพติดนะครับเรื่องการจราจรต่างๆนะครับซึ่งต้องทำงาน ไปด้วยกันนะครับจริงๆก็อยากไปพบท่านแต่ท่านบอกว่าอยากจะมาที่นี่นะครับ ก็คง เชื่อว่าวันนี้ก็คงจะได้มีเรื่องพูดคุยได้หลายประเด็นนะครับก็คงเป็นไปตามที่ทางผู้ประสานงานของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับทาง ของทางกทมได้คุยกันไปเบื้องต้นแล้วนะครับก็
ปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญของเมืองนะครับแล้วก็การทำงานแบบไร้รอยต่อผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากมันต้องบูรณาการตั้งแต่กำลังพลการของงบประมาณการจัดตั้งโครงการเพราะว่าหลายอย่างมันต้องทำงานเหมือนกัน เสริมกันนะครับก็ synergy กันผมว่าที่ผ่านมาหลายเรื่องผมว่าเราก็เริ่มมีการประสานงานที่ทำได้ดีก็ต้องขอบพระคุณท่านผบ.ตร.ที่กรุณา จัดให้มีการประชุมวันนี้ขึ้นแล้วก็คงมีการประชุมกันต่อเนื่องไปเรื่อยทั้งในแง่ของฝ่ายบริหารและระดับปฏิบัติการครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับเชิญเป็น
ขอบคุณทางผบ.ตร.ที่กรุณาริเริ่มให้มีการประชุมครั้งนี้ขึ้นนะฮะซึ่งก็กทมกับตำรวจก็ได้ทำงานแบบไร้รอยต่อนะครับแล้วก็หลายเรื่องเป็นเรื่องสำคัญวันนี้จริงแล้วมีคุยกัน2ประเด็นหลักๆก็คือเรื่องแรกก่อนเรื่องการทำงานร่วมกันนะจริงแล้วก็มีหลายเรื่องที่มีการประสานงานก็สรุปว่าเราจะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันใน4ด้านนะครับเพื่อทำให้เกิดการทำอย่างรูปธรรมคืออันแรกคือการทำงานเรื่องทำ Smart Safety Zone จริงแล้วทางตำรวจทำ Smart Safety Zone มาแล้ว3รุ่นแล้วนะฮะแล้วก็จะขยายพื้นที่คือทำพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่มีความเสี่ยงมีกล้อง CCTV ติดอยู่กทมจะไปร่วมมือในแง่ทำแสงสว่างทำป้ายบอกทางทำทางเดินเท้าให้ดีบูรณาการเรื่อง CCTV ก็จะมีคณะทำงานเรื่อง Smart Safety Zone ขึ้นมาเพื่อให้มี Smart Safety Zone กระจายอยู่ทั้งกรุงเทพมหานครนะครับอันที่สองก็เป็นการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง ยาเสพติดนะครับยาเสพติดคือเป็นประเด็นใหญ่ที่ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดที่หนองบัวลำพูแล้วก็ผมว่าเป็นเรื่องทั้งสองฝ่ายที่ต่างคนต่างทำงานอยู่มีประสานงานกันบ้างนะงั้นกทมเองรับผิดชอบในแง่การบำบัดการดูแลผู้ป่วยรวมทั้ง ข้อมูลในชุมชนตำรวจก็ มีการข่าวมีการปราบปรามจับกุมงั้นสองอันเนี้ยทำเป็นคณะทำงานร่วมกันหาชุมชนตัวอย่างในแต่ละเขตพัฒนาแล้วก็เอาชุมชนตัวอย่างในการต่อต้านยาเสพติดปรับผู้เสพให้เป็นผู้ป่วยแล้วก็รักษาเนี่ยก็แล้วขยายผลให้ครบทุกเขตก็จะมีคณะทำงานเรื่องยาเสพติดนะ อันที่3เป็นคณะทำงานเรื่องการจราจรซึ่งจะมีทั้ง3ส่วนก็คือ การจราจรด้านความปลอดภัยการจราจร เรื่องการจราจรติดขัดแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำเทคโนโลยีมาใช้ระบบ ITMS ซึ่งนี่เป็นโครงการใหญ่ที่เดี๋ยวทางตำรวจกับทางกทมจะร่วมกันเสนอให้รัฐบาลกลางช่วยดูในแง่ของงบประมาณในส่วนนี้ว่าจะช่วยกันดูแลได้มากแค่ไหนเพื่อจะดูแลเรื่องการบริหารทรัพยากรการจราจรกรุงเทพให้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับอันที่4คือตั้งคณะทำงานดูเรื่องโซนนิ่งของสถานบริการเพราะว่าปัจจุบันกฎหมายโซนนิ่งเป็นกฎหมายที่เก่านะผมว่าประมาณ20กว่าปีแล้วซึ่งบางทีมันไม่ได้ตอบโจทย์ปัจจุบันแล้วสภาพเมืองเปลี่ยนไปปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นการบังคับใช้เราเองอาจจะร่วมกันศึกษาว่าเรามองว่าเรื่องโซนนิ่งเป็นอย่างไรเพื่อให้ตอบโจทย์แล้วก็อาจจะทำข้อเสนอเนี่ยเสนอให้กับมหาดไทยต่อไปก็จะมี4คณะกรรมการใหญ่ส่วนเรื่องเร่งด่วนจะมีเรื่องเร่งด่วนอยู่3เรื่องหลักๆคือเรื่องแรกคือเอเปกเพราะว่ากทมเป็นเจ้าของสถานที่ก็ต้องอาจจะมีเรื่องแรกคือเรื่องการบริหารจัดการพื้นที่เบญจกิติซึ่งกทมดูแลอยู่ก็จะมีเจ้าที่ตำรวจมาใช้งานเรื่องการอบรมเจ้าที่ของกทมในการช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าที่ตำรวจพนักงานกวาดพนักงานเก็บขยะเทศกิจซึ่งช่วงเอเปกก็จะช่วยเป็นฝ่ายที่ดูแลแล้วก็กทมก็จะสนับสนุน CCTV เพิ่มในจุดที่เป็นฟันหลออยู่นี่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องรีบทำในช่วงก่อนถึงเอเปกเรื่องด่วนที่2คือการ อบรมนักเรียนเกี่ยวกับเรื่อง Active Shooter การตำรวจเองท่านรองผบ.ตร.ก็ได้มีการทำวิดีโอคลิปสอนเด็กเกี่ยวกับเรื่อง Active Shooter กรณีเกิดมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นซึ่งจะขยายผลไปถึงกรณีศูนย์เด็กเล็กด้วยนะนี่ก็จะเป็นตัวที่เราเอามาขยายในโรงเรียนกทมก็รวมทั้งการให้ความรู้เรื่อง CPR ความรู้จำเป็นต่างซึ่งก็กำหนดว่าจะทำให้เสร็จโรงเรียนกทมทั้งหมด 437 แห่งภายในภาคการศึกษานี้นะเรื่องที่3คือเรื่องปัญหาการจราจรจริงแล้วเรามีคณะทำงานเริ่มมาแล้วหลังมีการศึกษา 270 จุดซึ่งเป็นจุดฝืดที่เกิดปัญหาจราจรเดี๋ยวจะมีการแล้วก็เรื่องการฝ่าฝืน จราจรต่างๆก็จะมีการรณรงค์ อย่างจริงจังเรื่องระเบียบวินัยจราจรแล้วก็แก้ปัญหาจุดฝืด คิดว่าน่าจะเริ่มภายในเดือนนี้เพื่อ ทำให้การจราจรมันดีขึ้นก็จะเป็นโครงการเร่งด่วน3โครงการที่จะเริ่ม ได้ โดยด่วนนี้นะครับก็มี2ส่วนหนึ่งเร่งด่วนกับโครงการที่ทำคณะทำงานร่วมกันครับ
และท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านได้มีความห่วงใยนะครับเรื่องเร่งด่วนก็คือเรื่องเอเปกที่ต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนโดยเฉพาะ กทมนะครับที่จะต้องทำงานร่วมกันในหลาย ๆ มิตินะครับ ซึ่งกทมเองก็ต้องมีเจ้าที่ประจำโรงแรมประจำศูนย์ประชุมนะครับ ที่ต้องทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เกี่ยวเรื่องการแผนเหตุเรื่องไฟไหม้นะครับ เรื่องของ เรื่องดูแลเรื่องเทศกิจ ดูแลเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องเตรียมการเรื่องการระบายน้ำอะไรต่างๆนะครับ หลาย ๆ ด้านนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เลยแผนในการรักษาความก่อความไม่สงบ ซึ่งเราเห็นว่า เจ้าหน้าที่เก็บกวาดขยะก็ดีนะครับ เทศกิจก็ดีแม่ค้าหาบเร่แผงลอยเนี่ยจะเป็น บุคคลที่สำคัญในการที่จะ แจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือคอยดูแลให้เกิดความเรียบร้อยนะครับ ซึ่งในวันดังกล่าวนะครับที่เราได้จัดงานเอเปคขึ้นมา ในช่วงสำคัญเนี่ยทางรัฐบาลเองก็กำหนดให้เป็นวันหยุดตั้งแต่วันที่ 16 17 18 แล้วก็ต่อเนื่องวันเสาร์อาทิตย์คือ 10 19 20 ซึ่งวันหยุด 5 วันนะครับ เราก็เชื่อว่าประชาชนส่วนหนึ่งก็จะออกไป พักผ่อนในต่างจังหวัดนะครับ จะเป็นเปิดพื้นที่ให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ทำงานได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็เราก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องอาศัยนอกจากจะอาศัยเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว เจ้าหน้าที่ทหารแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ของทางกทม แต่ก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องการ ประชาชนทุกคนนะครับ ช่วยกัน สอดส่องดูแลนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับ เพราะเป็นงานนี้เป็นงาน ทุกคนในประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำเกือบจะ 20 ปีก็จะเวียนมาทีนะครับ ก็อยากขอความร่วมมือว่าวันนี้ก็ได้คุยกับทางกทมว่าเราจะจัดการอบรมให้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ในระดับหัวหน้าของเทศกิจก็ดีของ พนักงานรักษาความสะอาดหรือเก็บกวาดขยะอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อที่ทำไปถ่ายทอดถึงวิธีการที่จะสอดส่องดูแลแล้วก็แจ้งเหตุนะครับ ซึ่งอันนี้ ไม่ว่าประชาชนอะไรก็ตามเนี่ยมีการแจ้งเบาะแสมา เราก็จะมีเงินค่าตอบแทนด้านการข่าวให้ เนื่องจากว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราให้ความสำคัญ เราต้องการนอกจาก หูตาจากกล้องแล้วเนี่ยเราต้องการหูตาจากพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ ที่จะช่วยกันแจ้งเหตุมาที่ 191 นะครับ หรือ 1599 นะครับ ที่เราจะสามารถที่จะเข้าไป ดูแลพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่คงเป็นเรื่องแรกที่อยากจะนำเรียนนะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องที่ ท่านนายกได้นัดประชุมนะครับ ใหญ่เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม ซึ่งทางกทมก็ได้ไปด้วย ผมก็เห็นว่า ทาง ตำรวจนครบาลเอง หรือกองบัญชาการ นครบาลนะครับ กับทางกทมเนี่ย ลักษณะโครงสร้างนี่จะมีความแตกต่างกันนะครับใน 88 โรงพักกับ 50 เขต มันก็จะมีรอยต่อในการประสานงานกันอยู่ เราก็อยากจะมาจุดช่องโหว่นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยมีการตั้งคณะทำงานเรื่องการทำงานขับเคลื่อนเรื่องยาเสพติดด้วยกันนะครับ ผมเชื่อว่าการทำงานต่อไปนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับ มั่นใจว่าการแก้ปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นของรัฐบาลก็ดีของกทมดีจะเป็นไป มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เรามีชุมชนตัวอย่างที่เราสามารถแก้ปัญหาได้ดีแล้วนะครับ ที่ร่วมกับตำรวจนะครับ ต่อไปเราก็จะเอาเป็นตัวอย่าง ต่างๆ สถานบำบัดสถานฟื้นฟู ก็จะต้องมีการเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ การทำงานที่ส่งต่อข้อมูลกันระหว่างตำรวจ ถ้าเกิดว่าไปบำบัดไม่ยอมไปนะครับ ก็ต้องแจ้งทางตำรวจให้รับรู้นะครับ การส่งต่อข้อมูลการตั้งกลุ่มไลน์กลุ่มทำงานระดับพื้นที่นะครับ ก็จะมีนะครับ ต่อไปนี้ก็จะมีให้มัน ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ เรื่องมีจุดประสงค์เดียวกันนะครับ จะทำให้ เมืองกรุงเทพปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็จะมีการวางมาตรการร่วมกันเรื่องกล้องเรื่องการเชื่อมโยงกล้องนะครับต่างๆ ผมเชื่อว่า ข้อสรุปวันนี้นะครับ จะช่วยให้การทำงานได้ดียิ่งขึ้นครับ
กทมค่ะ เรื่องของการแจ้งเบาะแสหรือ เกี่ยวกับเรื่องสถานบันเทิงที่ผิดกฎหมายอย่างเงี้ยไหมคะเพราะสืบเนื่องจากกรณีผับเหรียญอะไรแบบนี้ค่ะ
วันนี้ก็คงร่วมมือกันนะครับ อย่างที่เรียนว่าพอไร้รอยต่อคงถ้าเรามีข้อมูลคงแจ้งทางตำรวจไป
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือตอนนี้เรารับเบาะแสทุกอย่างนะครับ ของตำรวจก็มีนะครับกทมก็สามารถรับเบาะแสก็มาประสานงานกัน ต่อไปนี้ทุกอย่างนะครับ ก็จะมีการคู่ประสานงานกัน แล้วก็ แม้กระทั่งสถานบริการต่างๆนะครับ ระเบียบกฎหมายอะไรที่ออกมาอาจจะหลายปีแล้วไม่ เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันก็จะเสนอแก้ไขกันนะครับ
ท่านคะในการ
คือเบื้องต้นก็เท่าที่เราสำรวจแล้วนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณ100 กว่าตัวนะครับ ที่เราเห็นว่าจะควรจะติดตั้งเพิ่ม แต่ว่าณขณะนี้เมื่อวัน ที่ 31 ตุลานะครับ กับวันที่ 1 เนี่ยเราได้ประชุมกับพวกที่รับผิดชอบโรงแรมต่างๆนะครับ แล้วก็ศูนย์ประชุม เราก็จะให้เขาไปสำรวจเพิ่มเติมว่าเมื่อเขาเป็นผบ.พื้นที่ตรงนั้นแล้วเนี่ย โดยการสืบสภาพพื้นที่แล้วเนี่ยเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ ถ้ามีอาจจะขอความร่วมมือไปเพราะทางกทมเองท่านผู้ว่าก็บอกว่าเพิ่งได้รับบริจาคมาจากเอกชนมา 3,000 กล้องนะครับ จะเอามาช่วยปูพรมช่วยเรื่องนี้ด้วยนะครับ ครับ
ค่ะท่านคะการซักซ้อมการเดินการซักซ้อมเส้นทางของผู้นำหรือผู้มาร่วมประชุมที่เราซักซ้อมไปเนี่ยตอนนี้มันมีติดขัดปัญหาอะไรไหมคะหรืออยากจะขอความร่วมมือประชาชนส่วนไหนยังไงบ้างไหมคะ
คือการซักซ้อมตอนนี้ซ้อมย่อยเราก็ถือว่าน่าจะ ครบแล้วนะครับ 6 ครั้งนะครับแต่จะมีซ้อมใหญ่อีก 2 ครั้งนะครับ คือ 6 กับ 12 นะครับ ก็อาจจะขอความร่วมมือในซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะฮะก็กับวันเสาร์นะครับ ก็น่าจะ เราจะใช้พยายามให้ช่วงดึกหน่อยนะครับเราจะมีการซ้อมในเส้นทางต่างๆนะครับ เป็นการซ้อมใหญ่เพื่อจะได้ดูสุดท้ายว่ายังเก็บตกปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ในการซ้อมขบวน ส่วนซ้อมแผนเผชิญเหตุเนี่ยในแต่ละเรื่องเนี่ย เราก็จะมีการซ้อมตั้งแต่ซ้อมที่เป็น ซ้อมกันในการประชุมนะครับกลุ่มย่อย แล้วก็จะซ้อมสถานที่จริงก็ตั้งแต่วันที่ 12 เป็นต้นไป 12 13 เมื่อเข้าพื้นที่แล้วนะครับ เมื่อโรงแรมไหนศูนย์ประชุมไหนเข้าพื้นที่แล้ว ทุกหน่วยงานก็มาซ้อมด้วยกัน เช่น เรื่องดับเพลิงก็คือเรื่องแผนเพื่อไฟไหม้ก็ต้องเอากับคนที่ปฏิบัติจริงนะการเข้าเวรมานะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการซ้อมเสมือนจริงนะครับ แล้วก็คาดว่าวันที่ 11 ก็จะมีการซ้อมแผนต่อต้านก่อการร้ายที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ท่านคะการข่าวณขณะนี้มีกลุ่มที่จะออกมาเคลื่อนไหวหรือกลุ่มผู้ชุมนุมพวกต่างๆในการชุมนุมในช่วงการประชุมไหมคะ
ก็มีการโพสต์อะไรบ้างนะครับ ก็เราก็ติดตามอยู่นะครับ แต่ว่าอยากจะขอ ความร่วมมือนะครับ ว่าอันนี้เป็นเรื่องของประเทศชาตินะครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ คิดอะไรจะทำอะไรนะฮะก็อยากจะฝากว่าบางทีความเห็นต่างต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องเก็บไว้บ้างนะครับ เพราะว่าการทำให้เป็นการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยก็เป็นเจ้าภาพร่วมกันของประชาชนนะครับ ไม่ใช่ของรัฐบาลอย่างเดียวของประชาชนถ้าเกิดทุกอย่างผ่านไปได้ดีก็เป็นหน้าตาของประเทศไทยนะครับ ก็อยากจะขอความร่วมมือ ทั้งทุกภาคส่วนนะครับ ช่วยกันนะครับ
ท่านชัชชาติครับขอท่าน
คือมี 60,000 ตัวนะครับ ผมว่าใช้ได้เกือบหมดแล้ว แต่มันจะมี 2 รูปแบบคือเป็นอนาล็อกกับเป็นดิจิตอลผมว่าอนาล็อกน่าจะมีประมาณ 40,000 ตัวดิจิตอลมีประมาณ 20,000 ตัว คุณภาพอนาล็อกก็จะต่ำกว่าหน่อยครับในนี้ก็มีการบูรณาการแล้วก็ต่อไปคงมีการเชื่อมโยงกับทางตำรวจตำรวจเองก็มีติดเป็นหมื่นๆกล้องแล้วนะจากโครงการ Smart Safety Zone แล้วผมว่าอนาคตคือการบูรณาการร่วมกันและการใช้เทคโนโลยีเข้ามาจับให้มากขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยกล้องเป็น standalone คือเราไม่สามารถเอามาใช้ prevention หรือการป้องกันอาชญากรรมได้ ส่วนใหญ่คือมาใช้ดูเกิดอาชญากรรมแล้วค่อยมาตามดู แต่ถ้าสามารถเอาข้อมูลมาเป็น real time มี AI จับ รู้ทะเบียนรถ รู้หน้าคน มันก็จะเปลี่ยนจากป้องปราบปรามเป็นป้องกันได้ อันนี้คือแผนที่ต้องร่วมกับตำรวจในการทำ Smart Safety Zone ต่อไปครับ
ในช่วงเอเปกกล้อง60,000ตัวเหล่านี้เนี่ยจะปรับอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ต้องแล้วแต่การร้องขอจากทางตำรวจเลยครับ
เพื่อศึกษา
ซึ่งตอนนี้ก็มีการเชื่อมโยงกันอยู่เรื่องการขอเชื่อมโยงสัญญาณขอเข้าข้อมูล อันนี้คือเราเป็นฝ่ายสนับสนุน ก็ทางความมั่นคงก็ให้ตำรวจ ซึ่งตำรวจมีข้อมูลอยู่หมดแล้วครับแล้ว
ในส่วนที่ดูกทมยังมีจุดไหนที่ควรต้องติดตั้งเพิ่มในกทมไหมในกล้องวงจรปิด
ผมว่านี่เราคงไม่มีปัญหาอะไรคงต้องรอตำรวจมากกว่ามันกทมดูแลเรื่องความสะอาดเรียบร้อย
ตอนนี้
ความเป็นระเบียบ การดูแลพื้นที่ต่างๆครับ
ตอนนี้เบื้องต้นนะครับก็ที่บอกว่า100 กว่าตัว แต่ว่า จะขอเพิ่มกรณีที่ว่าทางแต่ละพื้นที่ที่ผบ.พื้นที่ช่วงนี้เข้าไปสำรวจอยู่ระหว่างการสำรวจนะครับ ถ้าเขาจะต้องการติดตรงไหนเพราะอะไรเนี่ยเราก็จะ ขอร้องขอกทมไปนะครับ แล้วขออนุญาตนำเรียนนิดนึงนะครับว่านอกจากกทมมีกล้อง 60,000 กว่าตัวแล้วเนี่ย ทางตำรวจเมื่อปีที่แล้วทางท่านผบ.สุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยท่านก็มีโครงการที่จะทำให้กรุงเทพปลอดภัยขึ้น ท่านก็ใช้งบของตำรวจเองนะครับไปติดไปหมื่นกว่าหมื่นเศษๆและเป็นกล้องที่อาจจะ ค่อนข้างที่จะใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็ ปีนี้เนี่ยเราสำรวจไปแล้วเนี่ยเราจากการประเมินผลการทำงานปีแล้วเนี่ยก็สามารถจับกุมคนร้ายจากกล้องที่ไปติดเพิ่มนะครับ ปีนี้เราก็ ไปสำรวจมาละ 5,000 กว่าตัวนะที่เป็นการร้องขอจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนหรือฝ่ายปที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาคิดว่าการติดกล้องพวกนี้จะทำให้เป็นการป้องกันและการง่ายต่อการสืบสวนเมื่อมีเหตุนะครับ ซึ่ง เมื่อในที่ประชุมก็ได้ร้องขอทางท่านผู้ว่าว่า
ครับ
ถ้าจัดหาได้ก็ รบกวนจัดหาให้หน่อย แล้วก็มีพูดถึงเรื่องการกล้องเกี่ยวเรื่อง ที่เป็นกระแสเรื่องการฝ่าฝืนทางม้าลายก็ดีฝ่าไฟแดงย้อนศรอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นปัญหาค่อนข้างมากเราก็จะพูดคุยกันว่าตั้งคณะกรรมการร่วมกันมาอันไหนจะขอจากกทมอันไหนจะใช้งบตำรวจหรือว่าขอจากกองทุนเลขสวยนะครับ เพื่อจะทำให้การฝ่าฝืนในลักษณะของรถมอเตอร์ไซค์ก็ดีหรืออะไรที่เคยมีข่าวบ่อยๆ ก็จะลดลงนะครับ
ท่านผบครับมี
ต่างๆเนี่ยเราก็ต้องซ้อมกันนะครับ ซ้อมกันในพื้นที่จริงนะครับอันนี้
ปัญหาเล็กน้อยที่พบในเบื้องต้นเนี่ยค่ะเป็นปัญหาเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เรื่องการจัดเวลาอะไรต่างๆ แล้วก็สภาพของการถนน การจราจรที่ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าวันจริงเนี่ยเชื่อว่า ช่วงนั้นอาจจะมีการ ลดปัญหาจราจรลดลง แล้วก็อาจจะมีการ ปิดถนนบางส่วนนะครับ ก่อนที่ผู้นำจะมาถึงในถนนเส้นนั้นนะก็ทำให้ เวลาต่างๆมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะนะเราต้องคำนวณเวลาให้มันเป๊ะๆเพื่อจะได้การจัดขบวนแต่ละประเทศให้เรียงตามอักษรมันเป็นไปได้ตามแผนนะครับ
ก็ฝากพี่น้องประชาชนดูกำหนดเวลาให้ดีคงมีปิดพื้นที่บ้างนะอย่างสวนเบญจกิตินี่ปิดแน่นอนก็น่าจะตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไป แล้วก็ถนนรัชดาภิเษกสถานีรถไฟฟ้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ก็จะมีการปิดแต่คงดูประกาศเวลาที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เดี๋ยวท่านรอหนึ่งด้วยนะท่านรอหนึ่งนี่ตัวหลักใช่ไหมนะท่านรอหนึ่งท่านมาจับมือหน่อย
ผู้ว่านครบาล
ไม่ต้องจับมือกันผมไม่คอยตัวช่วย
ผู้ว่าตำรวจ
ทิติแสงสว่างพันตำรวจโทกิตติสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะบอลขอบคุณนะครับ โอ้